อนรับชม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ทำนายฝันหากว่าท่านฝันเห็นตู้เซฟและในฝันท่านได้เปิดตู้เซฟออกมาทำนายว่าท่านอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลหรือตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านจะมีโอกาสก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นสำหรับเลขนำโชคหากว่าท่านฝันเห็นตู้เซฟเลขนำโชคของท่านได้แก่เลข 4 และเลข 8 หากว่าท่านไม่รู้ว่าตัวท่านเองเกิดลัคนาราศีอะไรกันแน่ท่านสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือกดเข้าไปดูใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ทีมงานของเราหาลัคนาราศีให้ท่านฟรีสุดท้ายนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังตั้งใจทุกประการและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ